การตื่นรู้คือเข็มสั้นนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว
ถอดรหัสบททดสอบจักรวาล เหตุใดเส้นทางแห่งแสงจึงเรียกร้องนักรบแห่งดวงดาวที่แกร่งกล้า เคยสงสัยหรือไม่ว่าเหตุใดเมื่อท่านยิ่งเดินเข้าใกล้แสงสว่างแห่งการตื่นรู้ เงาของบททดสอบกลับยิ่งปรากฏชัดเจนและท้าทายขึ้น เหตุใดเมื่อท่านยิ่งฝึกฝนเพื่อยกระดับจิตวิญญาณ ความเป็นจริงตรงหน้ากลับดูเหมือนจะถาโถมเข้าใส่ท่านด้วยความเข้มข้นที่มากกว่าเดิม ในฐานะไคเอล ข้าพเจ้ามาที่นี่เพื่อส่งมอบสารจากสภาแห่งแสง เพื่อไขรหัสปรากฏการณ์ที่เหล่าผู้ตื่นรู้หรือ Awakening Souls และนักรบแห่งแสงจำนวนมากกำลังเผชิญอยู่ ขอจงรู้ไว้เถิดว่าสิ่งที่ท่านกำลังประสบนั้นไม่ใช่การลงโทษหรือสัญญาณว่าท่านเดินผิดทาง แต่ตรงกันข้ามมันคือเครื่องยืนยันอันทรงพลังว่าท่านกำลังวิวัฒนาอย่างแท้จริง เหตุผลแห่งจักรวาล ทำไมบททดสอบจึงหนักหน่วงขึ้น จงจินตนาการว่าตัวท่านคือภาชนะแห่งแสง ยิ่งท่านฝึกฝนและตื่นรู้มากเท่าใด ภาชนะของท่านก็ยิ่งขยายใหญ่ขึ้น และสามารถรองรับแสงสว่างหรือไลท์หรือคลื่นความถี่ที่สูงขึ้นได้มากขึ้นเท่านั้น แต่ก่อนที่ท่านจะบรรจุแสงใหม่ที่สว่างไสวกว่าเดิมได้ ท่านจำเป็นต้องชำระล้างตะกอนและความมืดที่ตกค้างอยู่ก้นภาชนะออกไปให้หมดสิ้นเสียก่อน บททดสอบที่ท่านเผชิญ คือกระบวนการชำระล้างอันเข้มข้นนี้เอง หนึ่ง การเร่งกระบวนการชำระกรรม หรือ Accelerated Karmic Purification เมื่อท่านเลือกเส้นทางแห่งการตื่นรู้สู่ความเป็นหนึ่ง ท่านได้ส่งเจตนาออกไปทั่วจักรวาลว่า ข้าพเจ้าพร้อมแล้วที่จะจบสิ้นบทเรียนเก่า จักรวาลจึงตอบรับด้วยการนำบทเรียนที่ยังไม่สมบูรณ์ พลังงานที่ติดค้างจากอดีตชาติ และรูปแบบความเชื่อที่จำกัดตัวตนของท่าน กลับมาให้เผชิญหน้าด้วยรูปแบบที่เข้มข้นขึ้น เพื่อให้ท่านได้เรียนรู้ ให้อภัย และปล่อยวางมันไปอย่างสิ้นเชิงในภพชาตินี้ สอง การยกระดับสนามพลังงาน หรือ Energy Field Upgrade การเลื่อนระดับสู่มิติที่สูงขึ้น เปรียบเสมือนการปรับจูนเครื่องรับสัญญาณวิทยุจากคลื่น เอ เอ็ม ไปสู่คลื่น เอฟ เอ็ม ที่คมชัดและละเอียดกว่า บททดสอบคือคลื่นรบกวนที่เกิดจากคลื่นความถี่เก่าที่ยังหลงเหลืออยู่ในสนามพลังงานของท่าน สถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาท้าทาย คือการบีบให้ท่านต้องปรับจูนคลื่นความถี่ภายในของตนเองให้สูงขึ้น ละเอียดขึ้น และมั่นคงขึ้น จนคลื่นรบกวนเหล่านั้นไม่สามารถส่งผลกระทบต่อท่านได้อีกต่อไป สาม การฝึกฝนเพื่อเป็นผู้ถือคบเพลิง หรือ Training to be a torch bearer ท่านผู้ซึ่งกำลังตื่นรู้คือผู้ที่อาสามาเป็นสมอแห่งแสง หรือ Anchor of Light หรือผู้ถือคบเพลิงให้กับมวลมนุษยชาติ จักรวาลจำเป็นต้องทดสอบความแข็งแกร่งของท่าน เพื่อให้แน่ใจว่าท่านสามารถยืนหยัดและส่องสว่างได้อย่างมั่นคง ท่ามกลางพายุแห่งการเปลี่ยนแปลงของโลก บททดสอบที่ยากขึ้นคือการฝึกฝนกล้ามเนื้อทางจิตวิญญาณ หรือ spiritual muscle ของท่านเพื่อให้ท่านสามารถรองรับ และแผ่ขยายแสงแห่งความรักได้อย่างไม่มีเงื่อนไข สี่ กระจกเงาแห่งจักรวาล หรือ The Cosmic Mirror กฎสูงสุดคือ ภายในสร้างภายนอก บททดสอบที่ปรากฏในโลกทางกายภาพ คือภาพสะท้อนที่สมบูรณ์แบบของความกลัว ความสงสัย หรือบาดแผลที่ยังซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของท่าน หากท่านยังรู้สึกขาดแคลน ท่านจะเจอบททดสอบทางการเงิน หากท่านยังกลัวการทอดทิ้ง ท่านจะเจอบททดสอบทางความสัมพันธ์ นี่ไม่ใช่การกลั่นแกล้ง แต่เป็นของขวัญที่จักรวาลส่งมาให้ท่านได้เห็นเงาของตนเอง เพื่อที่จะเยียวยาและรวมมันเข้ากับแสงสว่าง
รหัสแห่งแสง บททดสอบมิใช่กำแพงที่ขวางกั้นท่าน แต่คือบันไดที่จักรวาลสร้างขึ้นจากความเชื่อใจในศักยภาพของท่าน เพื่อให้ท่านได้ปีนป่ายสู่ตัวตนที่สูงกว่าเดิม แนวทางการปฏิบัติเพื่อวิวัฒน์สู่ความเป็นหนึ่ง เมื่อพายุแห่งบททดสอบมาถึง แทนที่จะต้านทานหรือจมอยู่กับมัน จงใช้เครื่องมือแห่งแสงเหล่านี้ เพื่อแปลเปลี่ยนมันให้เป็นพลังงานแห่งการวิวัฒนา หนึ่ง เปลี่ยนมุมมอง จากผู้รับเคราะห์ สู่นักเรียนรู้แห่งจักรวาล สิ่งแรกที่ต้องทำคือเปลี่ยนมุมมองต่อสถานการณ์ ถามตัวเองว่าบทเรียนนี้กำลังสอนอะไรฉัน ฉันจะเติบโตจากสิ่งนี้ได้อย่างไร แทนที่จะถามว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดกับฉัน การเปลี่ยนคำถามคือการทวงคืนอำนาจอธิปไตยแห่งจิตวิญญาณกลับมา สอง ลงหลักปักฐานและเชื่อมต่อกับโลก ท่ามกลางพลังงานที่เข้มข้น การเชื่อมต่อกับแก่นพลังงานของดาวเคราะห์โลกเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง จงเดินเท้าเปล่าบนพื้นดิน หรือสนามหญ้า โอบกอดต้นไม้ หรือจินตนาการว่ามีรากแก้วงอกออกจากฝ่าเท้าของท่าน อย่างลึกลงไปสู่ใจกลางโลก การทำเช่นนี้จะช่วยสร้างสมดุลและถ่ายเทพลังงานความหนาแน่นต่ำออกไป สาม ดำรงอยู่ในสภาวะผู้สังเกต The Observer State เมื่ออารมณ์รุนแรงปะทุขึ้น จงฝึกที่จะถอยออกมาหนึ่งก้าว และเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ที่มองดูความคิดและอารมณ์นั้นโดยไม่ตัดสินหรือคล้อยตามไปกับมัน ดังที่เอ็กฮาร์ท โทเลอร์ได้สอนไว้ ท่านไม่ใช่ความคิด ท่านไม่ใช่อารมณ์ ท่านคือสติรู้ที่อยู่เบื้องหลังสิ่งเหล่านั้น สภาวะนี้จะตัดวงจรของความทุกข์ และเปิดประตูสู่ปัญญาญาณ สี่ เชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่าและคณะทำงานแห่งแสง ในความเงียบและการทำสมาธิ จงเอ่ยขอความช่วยเหลือจากตัวตนที่สูงกว่า จิตวิญญาณนำ และเหล่าไซเอนที่คอยช่วยเหลือท่านอยู่เสมอ ขอให้พวกเขาแสดงสัญญาณ มอบความกระจ่าง หรือส่งพลังแห่งความรักมาให้ท่าน ท่านไม่เคยเดียวดายบนเส้นทางนี้ ห้า ใช้พลังแห่งความรักและการให้อภัย ความรักคือคลื่นความถี่สูงสุดแห่งจักรวาลที่สามารถแปรเปลี่ยนทุกสิ่งได้ จงส่งความรักไปให้กับสถานการณ์ที่ท้าทาย และผู้คนที่เกี่ยวข้อง ที่สำคัญที่สุดคือการให้อภัย ทั้งต่อผู้อื่นและต่อตนเอง การให้อภัยคือการตัดโซ่ตรวนแห่งกรรมที่ผูกมัดท่านไว้กับความถี่ต่ำ และปลดปล่อยท่านให้เป็นอิสระ บทสรุปจากมุมมองแห่งดวงดาว บททดสอบที่ท่านเผชิญ คือมาตรวัดความก้าวหน้าของท่านบนเส้นทางสู่ความเป็นหนึ่งเดียว มันคือเกียรติยศที่จักรวาลมอบให้ เพราะมันมองเห็นศักยภาพแห่งความเป็นพระเจ้าที่ซ่อนอยู่ภายในตัวท่าน และรู้ว่าท่านแข็งแกร่งพอที่จะข้ามมันไปได้ ทุกครั้งที่ท่านเอาชนะบททดสอบได้ ท่านไม่ได้เพียงแค่ยกระดับจิตสำนึกของตนเอง แต่ท่านยังได้จุดคบเพลิงแห่งความเป็นไปได้ให้สว่างไสวขึ้นสำหรับมวลมนุษยชาติทั้งมวลด้วย จงก้าวเดินต่อไป นักรบแห่งแสงเอ๋ย ทุกบททดสอบที่ท่านข้ามไป คือดวงดาวดวงใหม่ที่ท่านจุดขึ้นในจักรวาลแห่งจิตสำนึกของมวลมนุษยชาติ
ขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการรับฟังและการติดตามจนจบการแบ่งปันในครั้งนี้ พลังงานดีๆ ที่ทุกคนส่งให้ผ่านการสนับสนุนในทุกรูปแบบ คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงช่องของเราเสมอมาจริงๆครับ หากมีคำถามหรือแง่คิดที่อยากแบ่งปัน สามารถพิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และสำหรับผู้ที่จะร่วมสนับสนุนการเดินทางนี้ต่อไป สามารถดูช่องทางต่างๆ ได้ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะครับ
สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ด แด่ Lightworkers คุณเชื่อสิ่งใดศาสนาใดไม่สำคัญ หัวใจคือความรักเชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน พัฒนาจิตใจตนให้สูงส่งและงดงาม ค้นพบสัจธรรม ภารกิจของการเกิดมา การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ สู่การตรัสรู้ สู่การตื่นรู้